กิโลนะจ๊ะถุงเนี้ยสองกิโล มันจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> กระเป๋านักเรียนไผ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะช่วงบ่ายป้าย่าก็ได้ไปช่วยเพื่อนอีกทีมหนึ่งนะคะที่โรงเรียนนะคะของเด็กประถมนะคะป้าย่าก็เลยเก็บทิวทัศน์ข้างทางมาให้ดูนะคะ อาทิตย์นี้ยาวไปจนถึงวันอาทิตย์นะคะ ก็อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเรียนแล้วกระเป๋ากระเป๋าก็ไม่มีคนสนใจเลยนะจ๊ะ
เลิก
กระเป๋านักเรียนไผ นี่จ้ะ เห็นดำๆน่ะ คือรถไถเขาเอามาโรยกรวดนะจ๊ะ เห็นไหม โรยกรวดโรย หินเนาะ ไม่ให้มันลื่นนะจ๊ะ กันลื่น เพราะว่าเดี๋ยว เด็กๆเลิกเรียนเนาะ ก็จะเดินกลับบ้านกันนะคะ ก็เนี่ย เด็กที่นี่เขา ชอบจะหิมะ ลื่นถลาลมเลยแหละนุ่น อีกคนยังไม่กลับจ้ะ ดูแลกันบ้าน วันนี้ไม่มีดูแลกันบ้านนะจ๊ะ ดู ดูบรรยากาศสิ ขุนเขาหมอก นี่ถ้าเขาไม่เอามาโรยเนาะ ป้าก็จะลื่นก้นขี้ถังเลยจ้ะ ก็เดินได้แบบสบายมากสบายบือเนาะ เพราะว่าที่จอดรถจะอยู่ข้างบนนะจ๊ะ นอกจากที่จอดรถมีอยู่คันนึงน่ะ แกขาไม่ดีเนาะ เขาให้แกจอดข้างล่างได้ อันนี้ก็ ที่จอดรถข้างบนเราก็ต้องเดินอย่างเงี้ยจ้ะ ขึ้นลงทุกวัน เขาเอากรวดมา โรยมันก็จะไม่ไปไหนนะจ๊ะ กรวดอย่างเงี้ย จนหน้า เอ่อ หน้าหนาว หน้า winter ผ่านไปเขาก็จะมากวาดเก็บใส่กล่อง เห็นไหม กล่องแดงๆตรงนั้นน่ะ เล็กๆอ่ะ นั่นแหละกล่องกรวด อันนี้ โรงยิม ของเด็กๆ นี่ มีเยอะเลย เนี่ยจ้ะ รถก็จะจอดอยู่ข้างเทิง ข้างเทิงพอนะ นี่ เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยเนาะ โอ้ย ตำเส้นมาม่า กุ้งฝรั่งจ้ะ ตำแตงนะจ๊ะ ของลุง แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> สไตล์ป้าย่า สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ยกมือหน่อยได้ไหมล่ะที่รัก อย่างเงี้ยเนี่ยไหม ยกมือหน่อย ลุงสวัสดีครับให้วันนี้ แค่นี้ก็ดีใจแล้วเนาะ นี่ วันนี้ป้าย่ากินอันนี้ ตำ
กินส้มตำ
ตำเส้นมาม่าใส่ไอ้นี่ เอ้ย ใช่เส้นใส่กุ้งใส่ถูเอ้ย ใส่แตงนะจ๊ะ กุ้งฝรั่งอ่ะ เขาไม่กุ้งตัวใหญ่เหมือนเราเนาะ กุ้งเขากินกับขนมปังอ่ะนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าย่าเอามาให้ดู อือหือ มันต้องแกะ เนี่ย ซื้อ ซื้อสองกิโลหรือเปล่า เออ สองกิโลนะจ๊ะ ถุงเนี้ยสองกิโล มันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม มันต้องอะไร เปลือกแข็งมากนะจ๊ะ แล้วแกะออกไปอ่ะ พอแกะแล้วมันก็จะกิน มันก็จะเหลือตัวเท่านี้ นั่นแหละ เออ มันต้องขยันขยันแกะหน่อยนะจ๊ะ เนี่ย ซื้อสองโลไม่ยังกินไม่หมดเลย ต้องขยันแกะ <laughs> แต่แพงไหม ไม่แพงนะ กิโลละห้าสิบโครนนะคะ นั่นแหละ ป่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะจ๊ะ มาเด้อ ยั่วๆเนี่ย ใครอยากกินกับป้าย่ามั่ง ชิมให้ดู เมื่อวานผัดมาม่าใส่หมูนะคะ ลุงแก request มา ลุงแกขอมา ก็เลยผัด ทีเนี้ยมาม่าบ้านเขาอ่ะ มันป้าย่าต้มหมดเลยไง ต้มลวกเส้นมันอ่ะ แล้วมันเหลือ จะทิ้งก็เสียดาย ก็เลยเอามา เห็นคนอื่นเขาทำ เผื่อมันเป็นยังไงไม่เคยกิน ก็เลยเนี่ยครั้งแรกเลย อืม มันเหมือนเส้นขนมจีนไหม ชิมสิ จะทิ้งก็เสียดายเนาะ อืม ก็เหมือนตำเส้นมาม่าแหละ <laughs> ขอกินก่อนนะจ๊ะ หมดแล้ว เผ็ด ลุงแกอิ่มแล้วนะจ๊ะ อร่อยอยู่นะ ดีกว่า อร่อยดีจ้ะ อืม อืม กินสลัดให้หมด อืม อืม ลุงให้นมไว้ ถ้ากินส้มตำเขาจะให้กินนม เดี๋ยวท้องเสียเขาบอก เดี๋ยวเผ็ด อืม อิ่มแล้วเดี๋ยวไปทำงานบ้านก่อนจ้ะ อยากแก้ไหม แก้แล้วเนี่ย สวยไหม สวยไหม ออเด่นแนวโซ อินแนวออ คันบรุษจะจู อือหือ ฟี่